เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะก็หลังจากที่ผมหายไปนานมากเป็นประมาณ 1 เดือน 1 เดือนหรือเปล่าใช่ผมว่าน่าจะใช่1 เดือนเกือบ2 เดือนน่าจะเข้าเกือบ2 เดือนที่2แหละผมหายไปนานมากเพราะว่าผมไป ทำธุระส่วนตัวเยอะมากทั้งงานทั้งจะรอนู่นรอนี่แล้วก็รอเปลี่ยนเน็ตเน็ตก็ไม่เสร็จสักที เน็ตก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีเนาะก็ตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่ามีการอัปเดตผลใหม่เข้ามานะอัปเดตนะผมไม่ได้มีผลนะ การอัปเดตผลใหม่เข้ามานั่นก็คือ เป็นผล พลาสมาหรือเปล่าใช่ผมเห็นผลพลาสมาแล้ววันนี้เราจะมาหาผลพลาสมากันหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ถ้าได้ก็ คือหานั่นแหละถ้าไม่ได้ก็คือไม่หานั่นเนาะ สำหรับผลพลาสมานี้รายละเอียดมันยังไม่มีมากนะมันมีแค่ รูปผล รูปผลของมันเป็นออกประมาณแบบว่า มีสีม่วง ไม่ใช่สีม่วงดิสีชมพู ขออภัยเป็นสีชมพูนะส่วน ตรงปลายนี่จะเป็นสีดำตรงกลางนี่จะใสๆมองเห็นนิดนึงเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้เลย โอเคสำหรับ skill มันผมก็ยังไม่รู้นะแต่ผมก็แอบไปดูคลิปวิดีโอของคนอื่นมาล่ะเขาแอบ ไปเจอคนแล้วเขาก็อัดลงผมก็ไปเจอว่าเอ้ย มันก็เท่ดีนะมันเป็นแบบเหมือน ผมเห็นแค่ skill เดียวนะมันเป็นเหมือนสายฟ้านี่แหละไม่เหมือนพลาสมาตรงไหนเลยแต่มันเป็นสีชมพูนะอันนี้สวยสวยจริง เราจะไม่พูดมากแล้วพลาสมาผลพลาสมาก็มีอยู่แค่ประมาณเท่านี้อัปเดตเข้ามาใหม่ส่วนเรื่อง skill ก็รอติดตามทาง Discord ของผู้พัฒนาเขาเองละกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรมากนี่ก็บอกรายละเอียดคร่าวๆว่าตอนนี้คือ 7.4.8a ตอนนี้มีผลพลาสมาเข้ามานั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปหาเข็มกันเลยไปกันเลย let's go โอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาที่ได้2 เข็ม2 เข็มแรกไปดูกันอัปเดตใหม่มาเราจะได้ ผลอัปเดตหรือเปล่าเป็น ผลพลาสมานะก็ อย่างที่บอกไปนั่นแหละผลพลาสมาผมว่าผมยังไม่เห็น skill มันเลยมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยดีหรือเปล่าหรืออาจจะดีก็ได้นะเพราะว่าผมยังไม่เห็นมันอัปเดตอะไรมาใน Discord เลย เดี๋ยวผม skip ภาพให้ไปเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้เราก็มาถึง เกาะหิมะเป็นเกาะน้ำแข็งหรือเปล่าเป็นเกาะเป็นเกาะหิมะนั่นแหละ เข็มแรกน่าจะอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละผมว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเข็มแรกเป็นอะไรกันชึบ ใช่หรือเปล่าตรงนี้ ไม่ออกแรงนะเรายังเหลืออีกเข็มหนึ่งให้ไปลุ้นกัน โอเคเดี๋ยวผมว่าเกาะนั้นน่าจะไกลเดี๋ยวผม skip ภาพให้ไปถึงเกาะเลยแล้วกันเนาะโอเค let's go โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเกาะรถแข่งกันแล้วนะเป็นเข็มที่2ของเรา ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า รู้สึกว่าผมพูดไม่ค่อยคล่องเลย หรือแบบเป็นพูดติดๆขัดๆนะ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาอัดคลิปนะ หายไปนานมากเลยนะ คือแบบหายจนบางคนก็ถามหาว่า เอ้ย พี่ไม่ลงคลิปเลยเหรอ ประมาณเนี้ย ก็ลงอยู่ครับ ก็แค่แบบว่าขี้เกียจทำประมาณเนี้ย มันขี้เกียจเล่นละเกมเนี้ย เข็มที่2ของเราน่าจะอยู่ต้นนี้ เราจะได้ผลใหม่หรือเปล่า หายไปนานตกใจหมดนึกว่าแลไม่ใช่ เปิด เป็นผลบักกี้ไม่ตื่นด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปหาเข็มต่อไปกันเลย โอเคฮะ เข็มที่3ของเราอยู่ตรงนี้ เราต้องรีบเอา เพราะว่ามีคนฟาร์มอยู่นะ อยู่ตรงต้นนี้ ผมว่าน่าจะใช่ต้นนี้แหละ ใช่เปล่าไม่ใช่ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูผิด น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ ผมใส่เข็มผิด ที่ อันนี้น่าจะเป็นเข็มที่3ของเรานะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเข็ม3ได้อะไร ของอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เล่นยากๆแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่ได้เล่นนาน หายไปเป็นเดือนเลยนะ เดี๋ยวเรารอให้ลาวาเขาหายก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยหาเข็มเนาะ รอไป ทีนี้หายแล้วก็เราก็ลงมาดู ปุ๊บ ออกมาเป็น common box เอ้ย เข็มที่4ของเราทีนี้เราจะไปดูกันเลยว่าอยู่ตรงนั้น น่าจะเกาะเกิดหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเกาะเกิดแหละ ชึบ ผลทรายเป็นอะไรที่แบบบินนานอยู่นะผมว่า ใครว่าผลไฟกับผลทรายนี่บินแตกต่างกัน ผมว่าผลไฟน่าจะบินเร็วกว่านะ ถ้ายิ่งมีพลังแฝงเยอะๆเนี่ย โอ้โห บินไวพอสมควรนะ ผมว่าน่าจะเกาะแรกนี่แหละ ไม่ไกล แต่แถวต้น น่าจะต้นนี้ ใช่ไหม ต้นนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้อะไรนะฮะชึบ ได้หรือเปล่า <laughs> 4 เข็มติดของวันนี้เป็น common box หมดเลยนะ เปิด เดี๋ยวเรามาดูว่าตื่นไหม ผมว่าไม่น่าตื่น ไม่ตื่นนะ ไม่ตื่น เดี๋ยวเราไปหาเข็มต่อไปกันเลยฮะ let's go
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่เกาะม่วงกันเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตบินขึ้นไปเลยแล้วกัน ชึบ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  เล่นในคอมก็เล่นยากเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยเล่นแล้ว ถ้าครั้งนี้ก็มีเสียงแป้นพิมพ์หน่อย เพราะว่าผมขยับไมโครโฟนมาไว้ตรงใกล้ๆแป้นพิมพ์แล้ว เพราะว่าน่าจะเสียงดังน่าดู โอเค น่าจะเข้าสู่เข็มที่ 5 ของเราในวันนี้ เข็ม 5 ของเราน่าจะออกมาเป็นน่าจะต้นนี้แหละ ผมว่า มุมนี้ ไอ้แง่งนี้ใช่หรือเปล่าแง่งนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะว่าเข็มที่ 5 ของเราเนี่ยจะออกมาเป็นอะไรนะเข็มบั๊กด้วย หรือว่าเน็ตหลุด เดินชนเลยแล้วกัน เรียบร้อย <laughs> ไปหาเข็มกันต่อไป
โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราหาเข็มกันมาแบบ ผมก็หาเยอะอยู่แหละคือผมก็เอาลงไปแค่5เข็มผมไม่อยากเอาลงหมดคือมันยาวเนาะคืออุปสรรคในการหาเข็มของผมเนี่ยมันเยอะมากทั้งแบบจะหายากกว่าจะได้คลิปออกมาแต่ละคลิปกว่าจะได้มุมเนี้ย ทั้งเน็ตอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ดีเพราะว่าผมก็ไม่ค่อย stream เพราะเรื่องนี้เหมือนกันเน็ตผมไม่ดีใครที่มีเน็ตดีๆหรือว่าอะไรแนะนำก็แนะนำผมมาบ้างผมจะได้เปลี่ยนเราเตอร์เน็ตเปลี่ยนค่ายเน็ตไปเลย สำหรับผลพลาสมาตัวนี้คือก็อย่างที่บอกมันเป็น พลังสีชมพู สวยนะผมว่าสวยแหละมันเหมือน สายฟ้าตื่นสีชมพูแต่มัน skill มันผมเห็นคร่าวๆแค่มี skill เดียวก็นั่นแหละเหมือนจะเป็นแบบการช็อตรัวๆมากกว่านะก็ผมว่าน่าจะแรงอยู่นะหรือถ้าใครได้พลาสมาในช่วงเวลานี้ก็ยินดีด้วยนะถ้าได้พลาสมาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะว่า skill มันมีกี่ skill นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่พูดมากแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ